สวัสดีค่ะคุณลูกค้า นี่ค่ะเมนู
อืม อืม งั้น ผมเอา เมนูที่คุณคิดว่าอร่อยที่สุดในร้าน
เออก็ อร่อยทุกเมนูนะคะ คุณลูกค้าเชิญเลือกได้เลยค่ะ
มันน่าไปไหมคะ ร้านอื่นที่ไปกินเขาก็ถ่อมตัวกันหมด ที่ร้านนี้นี่แหละ บอกว่าอาหารตัวเองอร่อยทุกอย่าง
ไม่ได้มั่นหน้านะคะ แต่อาหารเราอะอร่อยจริงๆค่ะ ไม่งั้นฉันคงไม่กล้าเปิดร้านนี้หรอกค่ะ
กับข้าวมันจะอร่อยแค่ไหนกันเชียว งั้น ผมขอเมนู ที่คุณว่าเด็ดที่สุดในร้านมาให้ผม
ได้เลยค่ะ งั้นรอสักครู่นะคะ มาแล้วค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
อืม อืมอร่อยมาก
นี่ค่ะ
อืม
อืม
อืม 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 อืม
หนูนี่โชคดีจังเลยเนาะ ที่มีแม่ทำอาหารอร่อยแบบนี้อ่ะ
แม่ก็โชคดีที่มีลูกสาวขยันจนเปิดร้านนี้ได้ไง
ก็มันเป็นความฝันของแม่นี่คะ ความฝันของแม่ ที่อยากเปิดร้านอาหารเล็กๆบรรยากาศดีๆแล้วก็ได้แบ่งปันความสุขผ่านอาหารของแม่เนี่ย งั้นเดี๋ยวหนูไปดูลูกค้าต่อก่อนนะคะ เป็นไงบ้างคะอาหารร้านเรา
ก็อร่อยดีนะครับ
ใช่ค่ะ อร่อยมาก ก็รสชาติก็พอใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวไว้เราจะรีวิวให้นะคะ ไปกันเถอะค่ะที่รัก
เดี๋ยวสิพวกคุณ คุณยังไม่ได้จ่ายเงินเลยนะคะ
นี่ คุณดูนี่ ยอดผู้ติดตาม ยอดไลค์ ยอดแชร์ เยอะใช่ไหมล่ะ พวกผมสองคนนี่เป็นอินฟูรีวิวร้านอาหาร ว่าร้านไหนจะปังหรือพังกันแน่
พูดแบบนี้หมายความว่าพวกคุณจะมาขอกินฟรีงั้นเหรอคะ
พูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะคะ ร้านคุณก็อยู่ในระดับปกติแค่พวกเราลงรูปไป ลูกค้าก็แห่ตามกันมาละ คุณได้ลูกค้า พวกฉันก็ได้ยอดไลค์แฟร์ๆกันทั้งคู่
ไม่ได้ค่ะ ยังไงพวกคุณก็ต้องจ่ายเงินมา อาหารพวกเนี้ยลงไปในท้องพวกคุณแล้วนะ
น้อย นี่ งั้นผมจะเขียนรีวิวให้แย่เลย ว่าร้านนี้อาหารไม่อร่อย แถมบริการแย่อีกต่างหาก ดูสิ ว่ามันจะมีคนยังกล้ามาอีกไหมอะ
ฉันจ่ายให้ก็ได้ แต่คุณจะไม่ได้คำอวยจากพวกเรา อย่ามาลองที่หลังแล้วกัน
แม่
อะไรอะลูก
ก็ฟูดบัตเตอร์สตาร์เวลไง เอาไว้ทุ่นแรงแม่อะหั่นผักสับหมู เนี่ยทำได้หมดทุกอย่างเลย หนูเห็นนะว่าแม่ปวดข้อมือ หนูก็เลยซื้อมาให้
หืม แม่ใช้เขียงกับมีดน่ะก็ดีอยู่แล้วจะซื้อมาให้เปลืองเงินเปลืองทองทำไม
แม่ มันไม่แพงเลย รุ่นนี้อะนะ ไม่ว่าจะบดสับหั่นซอยสไลด์ทำได้หมดทุกอย่างเลย แถมประหยัดเวลาอีกตั้งเยอะ
อืม อ่ะอ่ะแม่จะลองใช้ดูแล้วกัน โอ้ เมื่อแต่วันเนี้ย ลูกค้าไม่เข้าเลยนะตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
นี่เลยครับทุกคนร้านนี้เลยครับผมขอเตือนเลยนะครับว่าอย่ามากินแน่นอนเพราะว่านี่ทุกคนดูครับแฟนผมกินแล้วปวดท้องครับและที่สำคัญยังอ้วกอีกต่างหากครับนี่ครับนี่นี่นี่
ใช่ค่ะทุกคน รสชาติแย่มากแล้วแถมยังพนักงานยังพูดจาไม่ดีอีกอ่ะ เอาเปรียบผู้บริโภคชัดๆเลยอ่ะ
ใช่ครับทุกคนนี่เลยครับร้านนี้เลยนี่ร้านนี้เลยผมขอเตือนไว้เลยนะครับว่าใครอยากมาอ้วกเชิญมาได้เลยแต่พวกผมขอไม่มาอีกนะครับ
เขาทำแบบนั้นทำไมอะลูก
ไอ้พวกแก๊งกินฟรีอะสิแม่ แกล้งว่าตัวเองเป็นคนดัง แล้วก็ไปหลอกกินฟรีคนอื่นเขาอะ
แบบเนี้ย ลูกค้าก็ต้องกลัวแล้วไม่เชื่อมั่นในร้านเรา ไม่ใช่เราจะได้ปิดร้านจริงๆเหรอลูก
ไม่หรอกแม่ หนูอะไม่ยอมให้ไอ้พวกปากดีจอพวกนั้นอะมาทำอะไรร้านเราได้แน่ๆ เอ้า จอดก่อน
โถโถโถ คงหายดีเป็นเทน้ำเททิ้งเลยสินะ
นี่ฉันบอกแกแล้วไง ถ้าวันนั้นแกไม่คิดค่าอาหารกับพวกฉันนะ ป่านเนี้ยร้านแกน่ะคนเต็มหมดแล้ว
มีความสุขมากเหรอ ที่ทำให้คนอื่นล่มจมเพราะขี้ปากของตัวเองอะ คงไม่ใช่ร้านฉันสินะที่โดนร้านเดียวอะ คุณไม่คิดบ้างเหรอว่าคนอื่นเขาก็มีภาระค่าใช้จ่ายเยอะเหมือนกัน ไม่ใช่เอาลิ้นของตัวเองไปตัดสินว่าอาหารเขาอร่อยหรือไม่อร่อย รสชาติอาหารอะมันก็แล้วแต่บุคคลปะ
ก็มันเป็นอาชีพของพวกฉันนี่ เพื่อไม่ให้แม่ค้าอย่างพวกเธอเอาเปรียบผู้บริโภคไง
พวกคุณก็เลยมาเอาเปรียบพ่อค้าแม่ค้างั้นเหรอ
เออ คือ
<laughs> การที่คุณมารีวิวอะพอไม่ถูกใจพวกคุณก็พูดเสียหายใส่ ถ้าไม่อร่อยอะก็ไม่ต้องพูดหรือถ้าอยากจะพูดมากอะนะก็มาบอกให้พวกเราปรับปรุงสิ พวกเราไม่ได้ขอให้พวกคุณมารีวิวซะหน่อยพวกคุณตั้งหากที่มารีวิวเอง
ร้านแกไม่อร่อยจริงๆนี่
ไม่อร่อยงั้นเหรอ วันนั้นอะอาหารพวกคุณก็กินหมดไม่ใช่เหรอ กล้องวงจรปิดร้านฉันก็มีนี่ อร่อยสำหรับพวกคุณ อาจไม่อร่อยสำหรับคนอื่นก็ได้ หรืออร่อยสำหรับคนอื่นก็อาจไม่อร่อยสำหรับพวกคุณ ถ้าพูดดีๆไม่ได้อะ ก็ไม่ต้องพูด
แกอยากลองดีกับพวกฉันใช่ไหม ฉันจะรีวิวร้านแกว่าร้านแกสกปรก แถมยังเจ้าของร้านรังแกพวกเราที่พวกเราออกมาพูดความจริง <laughs> ดูสิ ว่า อีชาวเน็ตหน้าโง่พวกนั้นจะเชื่อใคร
แม่ ถ่ายไว้หมดแล้วใช่ไหมคะ ทุกคนคงเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าพวกเนี้ยมันแอบอ้างว่าเป็นนักรีวิวแต่แท้จริงแล้วอ่ะเป็นพวกมิจฉาชีพหลอกกินฟรี ถ้ามันไปรีวิวร้านไหนแล้วไม่ถูกใจอ่ะนะมันก็จะพูดเสียหายใส่ แต่ถ้าร้านไหนไปแล้วให้กินฟรีอ่ะนะมันก็จะไปกินฟรีเรื่อยๆ
หืมทีนี่
เอาสิ ถ้าแกกล้าตบก็ลองดูฉันมีหลักฐาน ถ้าอยากนอนคุกอ่ะก็ลองดู แกหายนะ ไป
ไปไปเลยอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะ ถ้าฉันรู้นะฉันจะตายแน่